สวัสดีครับมาดูแนวทางของฮั่งเส็งของวันจันทร์นะครับ ฮั่งเส็งจะเป็นชุดของ 2 ตัวบนเหมือนกับจีนกับนิเคอินะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ฮั่งเส็งใช้เลขจากแบบจำลองชุดที่ 6 นะครับ ตัดไปแค่ 2 ตัวท้ายพอนะครับ 3 ตัวมันถูกยากครับ มันมี 2 รอบคือเช้าบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งของวันจันทร์นะครับ ก็ลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วเหมือนกันนะครับ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายของวันจันทร์นะ26นะครับ 2 ตัวบนเลขชุดที่ 6 เลข 81 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 81 บวก 24 ได้ 05 นะครับ 81 ลบ 24 ได้ 57 นะครับ คือกดตั้งแต่ 57 58 ไล่จนไปถึง 80 81 82 ไล่ไปถึง 99 00 01 จนไปถึง 05 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ ส่วนใน YouTube กับ Facebook ครับ ถ้าไม่ติดอะไรผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะตามทุกวันทั้งปีก็ในไลน์กลุ่มละปีละ600 บาทตามอ่านได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกมาทบมาที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ ของฮั่งเส็งนะครับของวันจันทร์นะครับ